มงคลชีวิต ข้อคิดประจำวัน สำหรับวันนี้ พุทโธโรยี คนรวยเพราะธรรมะ การดำเนินชีวิต ที่ดี มีแต่กำไร หลวงพ่อ จรัญ วัดอัมพวัน จากการใช้เวลาเป็น ขยายสู่ระบบแห่งการดำเนินชีวิตเป็น การดำเนินชีวิตของคนเรานั้น ในความหมายหนึ่งก็คือการบริโภค การเสพหรือใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ การใช้เวลาเป็นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการรู้จักบริโภค ซึ่งเป็นความหมายอย่างหนึ่งของการดำเนินชีวิตเป็น คนเราที่จะเป็นอยู่อย่างดีนี้ จะต้องดำเนินชีวิตเป็น คือรู้จักดำเนินชีวิตนั่นเอง ถ้าใครรู้จักดำเนินชีวิต ชีวิตนั้นก็เป็นชีวิตที่ดีงาม เป็นชีวิตที่พัฒนาเจริญก้าวหน้าประสบประโยชน์สุข แต่ถ้าดำเนินชีวิตไม่เป็น ก็มีแต่ขาดทุนและประสบแต่ความทุกข์และความเสื่อม ฉะนั้นจะต้องรู้จักดำเนินชีวิตหรือดำเนินชีวิตเป็น ในบรรดากิจกรรมทั้งหลายของการดำเนินชีวิตเป็นนั้น อันหนึ่งก็คือการใช้เวลาเป็น การดำเนินชีวิตเป็นนี้เป็นหลักที่สำคัญ การใช้เวลาเป็นนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งหรือเสี้ยวหนึ่งของการดำเนินชีวิตเป็น ถ้าเรา จะทำให้ได้ประโยชน์ครบถ้วนจะต้องมองเห็นองค์รวม ของการดำเนินชีวิตเป็นนั้น องค์รวมที่เรียกว่าดำเนินชีวิตเป็นนั้นคืออะไร การดำเนินชีวิตของคนเรา คืออะไร มีคำพูดมาแต่เก่าก่อนว่า ชีวิตคือการต่อสู้ หมายความว่าการที่เราดำรงชีวิตอยู่นี้ เราต้องประสบปัญหา ประสบสิ่งที่บีบคั้นต่างๆ เราจะต้องต่อสู้ดิ้นรน ซึ่งพูดสั้นๆเป็นภาษาวิชาการก็คือการแก้ปัญหา ที่พูดว่าชีวิตคือการต่อสู้ก็เท่ากับพูดว่าชีวิตคือการแก้ปัญหา คนใดที่แก้ปัญหาเก่ง แก้ปัญหาเป็น คนนั้นก็จะดำเนินชีวิตได้ดี จะต่อสู้ได้ชนะ เป็นอันว่าในแง่ที่หนึ่ง ที่พูดว่าชีวิตคือการต่อสู้ เมื่อพูดให้เข้าหลัก ชีวิตคือการแก้ปัญหา ฉะนั้นเราจะต้องรู้จักแก้ปัญหา หรือแก้ปัญหาเป็น ในแง่นี้การดำเนินชีวิตเป็นก็คือการแก้ปัญหาเป็น ถ้าคนแก้ปัญหาเป็นก็ประสบความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นยังไม่พอ ต้องสื่อสารเป็นด้วย ข้อต่อไปคือ ความหมายของการดำเนินชีวิตในแง่ที่สอง การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้คืออย่างไร มองในแง่หนึ่ง ชีวิตของเราแต่ละวันก็คือการทำสิ่งต่างๆ ที่ภาษาพระท่านเรียกว่าการทำกรรม ชีวิตของเรานี้ตลอดเวลาคือการทำกรรม ลองพิจารณาดูว่าใช่หรือไม่ กรรมคืออะไร กรรมคืออะไร คือการทำ การพูด การคิด ไม่คิดก็พูด ไม่พูดก็ทำทางกาย ไม่ทำออกมาทางกายก็พูดทางวาจา หรือไม่ก็คิดอยู่ในใจ นี่คือกรรม วันเวลาของเราทั้งหมดแต่ละวันเป็นเรื่องของการทำ พูด คิด หรือคิดพูดและทำไม่ใช่หรือ เป็นอันว่าการดำเนินชีวิตของเรานี้ในความหมายหนึ่งก็คือการทำกรรม ได้แก่การทำพูดคิด คนเราที่จะดำเนินชีวิตได้ดี อย่างที่เรียกว่าดำเนินชีวิตเป็น ประสบความสำเร็จก้าวหน้านั้น ลักษณะหนึ่งก็คือ ต้องทำกรรมสามอย่างนี้ให้เป็น ทำให้ดี ทำให้ถูกต้องจึงจะเป็นชีวิตที่ดี ฉะนั้นการดำเนินชีวิตเป็นจึงหมายถึง การรู้จักทำ รู้จักพูด รู้จักคิด หรือทำเป็นพูดเป็นคิดเป็น สามอย่างนี้แหละ ถ้าใครทำได้ชีวิตจะเจริญงอกงาม เมื่อคิดเป็นพูดเป็นทำเป็นแล้วก็มีชีวิตที่ดี มีความสุขมีความสบาย ปัจจุบันนี้วงการศึกษา เน้นกันมากเรื่องการคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น เมื่อเทียบกับที่พูดมาแล้วข้างต้น ทั้งสองด้านก็เกือบจะตรงกันทีเดียว แต่ยังไม่ครบกำสาม คือขาดพูดเป็น ขาดพูดเป็นหรือสื่อสารเป็น การศึกษาที่บอกว่าคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นไม่พอ เพราะอะไร ยุคข่าวสารข้อมูล พูดเป็นสำคัญมาก พูดเป็นถ้าใช้ภาษาวิชาการก็คือสื่อสารเป็น ในยุคข่าวสารข้อมูลถ้าสื่อสารไม่เป็นก็ลำบาก ฉะนั้นการศึกษาที่ดีจะเพิ่มพูด หรือจะเพิ่มพูดเป็นหรือสื่อสารเป็นเข้าไปด้วย ไทยเราให้ความสำคัญแก่การพูดเป็นมานานแล้ว ว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ท่านเน้นความสำคัญของการพูดเป็นว่าปากเป็นเอก การพูดเป็นนี้สำคัญมาก แม้มีความรู้แต่ถ้าถ่ายทอดไม่ได้ หรือมีความต้องการอะไรแต่พูดให้เขาเข้าใจไม่ได้ ก็เรียกว่าสื่อสารไม่เป็น จะดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมให้ดีได้ยาก ยิ่งเป็นยุคปัจจุบัน การสื่อสารก้าวหน้าไปมาก เช่นมีการโฆษณาและชักจูงคนอื่น ทำให้มวลชนเห็นคล้อยไปตาม ก่อผลกระทบต่อสังคมเป็นอย่างยิ่ง การพูดเป็นรวมทั้งการรู้เท่าทัน และรู้จักเลือกสรรข่าวสารข้อมูล จึงเป็นเรื่องสำคัญเหลือเกิน สรุปว่าการดำเนินชีวิตเป็นในแง่ที่สองก็คือการคิดเป็นพูดเป็นทำเป็น ดูเป็นฟังเป็น คือจุดเริ่มของการศึกษา ดูเป็นฟังเป็นคือจุดเริ่มของการศึกษา เมื่อไปมองอีกด้านหนึ่ง ชีวิตคืออะไร ตอนต้นได้บอกว่าชีวิตคือการต่อสู้ ซึ่งเป็นการมองในแง่การแก้ปัญหานั้นก็ถูก ต่อมามองในแง่ของการทำกรรมสามอย่าง ก็ถูกเหมือนกัน แต่มองอีกแง่หนึ่ง ชีวิตของเราแต่ละวันนี้ก็คือการรับรู้ประสบการณ์ทางอินทรีย์หรือประสาทสัมผัสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของเรานี้รับรู้ตลอดวันว่าชีวิตของเราในแต่ละวันก็คือการได้เห็นได้ฟังได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสได้รับสัมผัส และรู้สึกนึกคิดต่างๆ วันหนึ่งหนึ่งเต็มไปด้วยการรับรู้ประสบการณ์ทั้งสิ้น ฉะนั้นชีวิตของคนมองอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีอะไรเลย เป็นการรับรู้ประสบการณ์เท่านั้น คือใช้ตาใช้หูใช้จมูกลิ้นกายใจวันๆชีวิตของเราก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้ มนุษย์ที่ใช้อินทรีย์เหล่านี้ไม่เป็น ก็เรียกว่าดำเนินชีวิตไม่เป็น การศึกษาปัจจุบันมองข้ามข้อนี้ไป เอาแต่คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น แต่ไม่เอาการรับรู้ประสบการณ์เป็นเข้ามาด้วย การรับรู้ประสบการณ์เป็นนี้สำคัญมาก คือจะต้องใช้ตาเป็นใช้หูเป็นเป็นต้น ใช้ตาเป็นก็คือดูเป็น ใช้หูเป็นคือฟังเป็นอย่างนี้เป็นต้น ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ดูเป็นฟังเป็นนี้สำคัญมาก เพราะการศึกษาเริ่มต้นจากการรับรู้ก่อน แล้วจึงจะออกมาถึงทำเป็นแก้ปัญหาเป็น ถ้ารับรู้ประสบการณ์ไม่เป็น ก็จะไม่ได้ความรู้ไม่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ทางพระท่านสอนว่าไม่ให้รับรู้ด้วยความยินดียินร้าย แต่ให้รับรู้ด้วยสติปัญญา ทั้งนี้เพื่อผลดีแก่ชีวิต นั่นคือ หนึ่ง เพื่อจะได้ข้อมูลที่เป็นความรู้ ซึ่งจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยไม่ถูกล่อหลอกให้เขวออกไปโดยความรู้สึกที่เกิดขึ้น สอง เพื่อให้ข้อมูลนั้นถูกรับรู้เข้ามาอย่างเที่ยงตรงบริสุทธิ์เป็นธรรม ไม่ผิดพลาดไม่ลำเอียง การศึกษาไม่ได้พิจารณาเรื่องรับรู้ประสบการณ์ ก็เลยมองข้ามเรื่องนี้ไปเสีย และปล่อยปละละเลย เมื่อรับรู้ไม่เป็น พอรับประสบการณ์เข้ามา การรับรู้ก็กลายเป็นการชอบหรือชัง เลยไม่ได้ความรู้ พอเห็นหรือได้ยินปั๊บ ก็มีแต่ความชอบหรือชังเท่านั้น แล้วก็ปรุงแต่งไปตามความชอบหรือชังนั้น มีเพียงความรู้สึกแต่ไม่ได้ความรู้ การรับรู้เป็นจะต้องใช้ตาเป็นใช้หูเป็น คือต้องดูเป็นฟังเป็นเป็นต้น ซึ่งการศึกษาควรจะเน้น เช่น สังเกตว่าเมื่อเด็กดูโทรทัศน์ เด็กรู้จักเลือกดูรายการไหม ดูรายการนั้นแล้วดูเป็นไหม จับเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือได้สิ่งที่เป็นโทษมา เมื่อฟังอะไรฟังเป็นไหม เลือกฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือเปล่า ในรายการเดียวกันนั้นฟังแล้วจับเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรือได้สิ่งที่มีโทษ รู้จักสำเนียกหรือเปล่า นี่เป็นการศึกษาขั้นเริ่มต้นที่สุด เพราะว่าการรับรู้ประสบการณ์เป็นสิ่งที่มาก่อนกิจกรรมอย่างอื่นของชีวิต เป็นอันว่าชีวิตของเรานี้ ในแง่หนึ่งก็คือการรับรู้ประสบการณ์ทางอายตนะหรืออินทรีย์ทั้งหลาย หรือทางประสาทสัมผัสต่างๆ ฉะนั้น การฝึกฝนพัฒนาคนขั้นเริ่มแรกก็คือจะต้องให้รับรู้เป็น เมื่อรับรู้เป็นเช่นดูเป็นฟังเป็นก็เท่ากับว่าดำเนินชีวิตเป็น ซึ่งเป็นขั้นเริ่มแรกที่สำคัญที่สุด แต่แค่นี้ยังไม่พอ ชีวิตคืออะไร ชีวิตคืออะไรตอบได้หลายอย่าง ตอบว่าชีวิตคือการต่อสู้ก็ได้ ว่าการทำกรรมก็ได้ คือการรับรู้ประสบการณ์ก็ได้ และยังไม่จบแค่นั้น การดำเนินชีวิตเป็นจะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดเสพเป็นและเสวนาเป็น ชีวิตคืออะไร ชีวิตคืออะไรคำตอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเข้าไปเอาประโยชน์จากสิ่งทั้งหลาย เราเข้าไปสัมผัสกับสิ่งทั้งหลาย เราเข้าไปเกี่ยวข้องไปโน่นไปนี่ ก็เพื่อไปเอาประโยชน์ให้แก่ชีวิต เพื่อบริโภคใช้กินเสพ ภาษาพระท่านเรียกว่าเสวะเสวนะเสวนา แปลว่าเสพ คือเอามาเป็นประโยชน์แก่เรา ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันก็คือการเข้าไปเอาประโยชน์จากสิ่งทั้งหลาย แม้แต่การสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ ว่าโดยพื้นฐานก็คือการไปเอาประโยชน์จากเขาดังที่เรียกว่าเสวนา เสวนาคือการคบหาหรือการคบคนนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อเอาประโยชน์ให้แก่ชีวิตของเราใช่หรือไม่ การเอาประโยชน์จากปัจจัยสี่ เอาประโยชน์จากอาหาร สิ่งของเครื่องใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคที่เรียกว่าโภคะ ซึ่งแปลว่าบริโภคหรือกิน คือการเอามาใช้ประโยชน์ให้แก่ตัวเรา ก็เป็นการเสพหรือเสวนา ซึ่งรวมไปถึงการเสวนาคือการเสพคนหรือคบหาคนด้วย จะเห็นว่าการเสพ การบริโภค การใช้สอย และการคบหานี้ เป็นเนื้อหาสาระ เป็นความสำคัญ หรือเป็นหัวใจอย่างหนึ่งของการดำเนินชีวิตของเรา คนเรานี้จะเรียกว่าดำเนินชีวิตเป็นก็ต้องบริโภคเป็น กินเป็นใช้เป็นเสวนาเป็น ถ้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่ต้องเสวนา คือคบหา เป็นเสวนาแล้วให้ได้ประโยชน์แก่ชีวิตในทางสังคม ถ้าไปเสวนาวัตถุ ก็คือไปบริโภควัตถุ ใช้ประโยชน์จากวัตถุให้ถูกต้อง ตลอดจนรู้จักประหยัด นี่เป็นอีกด้านหนึ่งของชีวิต ตกลงว่าด้านที่สี่ความหมายของชีวิตก็คือ การบริโภคหรือเสพ คือกินใช้และคบหา ในแง่นี้ก็ได้ความว่า การดำเนินชีวิตเป็นก็คือการบริโภคเป็นหรือใช้เป็นเสวนาเป็น ซึ่งเป็นการถือเอาประโยชน์จากสิ่งทั้งหลาย หรือจากสภาพแวดล้อมทุกอย่างได้อย่างถูกต้อง ถึงตอนนี้ก็วกกลับเข้ามาหาเรื่องที่พูดค้างไว้ คือในบรรดาการใช้ คือบริโภคหรือเสพ ซึ่งอยู่ในการดำเนินชีวิตด้านที่สี่นั้น ส่วนหนึ่งก็คือการใช้เวลาเป็น ต้องรู้จักใช้เวลา ชีวิตของเราเมื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไร เราก็ใช้ประโยชน์จากมัน เราเอามันมาใช้ เราต้องรู้จักใช้ให้มันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าใช้แล้วกลายเป็นโทษแก่ตัวเอง เพราะไปจับแง่ผิด หรือไปติด ไปมัวเมาเสีย แทนที่จะได้ประโยชน์กลับได้โทษ นี่ก็เป็นความหมายของการดำเนินชีวิตเป็น เป็นคือพอดี เป็นคือพอดีในมัชฌิมาปฏิปทา สรุปว่านี่คือองค์รวมของการดำเนินชีวิต ถ้าทำได้หมดทั้งสี่อย่างนี้แล้ว เรียกว่าดำเนินชีวิตเป็น เป็นชีวิตที่เจริญงอกงามอย่างแน่นอน นั่นคือด้านที่หนึ่ง แก้ปัญหาเป็น ด้านที่สอง คิดเป็นพูดเป็นทำเป็น ด้านที่สาม รับรู้ประสบการณ์เป็น ดูเป็นฟังเป็น ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายเป็น ด้านที่สี่ กิน ใช้ บริโภค เสพ คบหาเป็น ที่พูดมาในตอนนี้ทั้งหมดนี่แหละ คือเรื่องที่การศึกษาจะต้องเกี่ยวข้อง การศึกษาจะต้องให้ครบ คือต้องช่วยให้คนฝึกฝนพัฒนาตนให้ดำเนินชีวิตเป็นครบทั้งสี่ด้าน ฉะนั้น การที่จะดำเนินชีวิตเป็นก็ต้องเป็นหลายอย่าง ต้องเป็นทุกอย่างไม่ใช่แค่คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นเท่านั้น แม้ว่าเดี๋ยวนี้เราเน้นกันมากในเรื่องเป็นนี้ แต่ยังไม่ครบยังไม่พอ การดำเนินชีวิตเป็นนั้นก็คือให้ได้ผลสมตามวัตถุประสงค์ ให้ได้คุณค่าที่เป็นจริงให้พอดี ให้เหมาะเจาะที่จะได้ผลที่ต้องการ การที่จะได้ผลตรงตามต้องการก็ต้องทำให้พอดี เพราะที่ว่าเป็นก็หมายถึงว่าให้คุณภาพไม่เสียไม่ขาดไม่เกิน ก็คือต้องพอดี การคิด การพูด การทำในเรื่องนั้นๆ ได้พอดีตรงเรื่องตรงเป้า ได้เหตุปัจจัยหรือองค์ประกอบในเรื่องนั้นพร้อมบริบูรณ์ จึงจะให้เกิดผลตามที่ต้องการ นี่แหละเรียกว่าพอดี เราจะทำอะไรก็ต้องทำให้พอดี ทำเหตุปัจจัยให้ครบถ้วนพอดี แล้วผลจึงจะเกิดตามที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล จะรักษาดูแลคนไข้ก็ต้องทำทุกอย่างให้พอดี แล้วผลดีที่ต้องการทั้งต่อคนไข้ต่อแพทย์พยาบาลและต่อกิจการส่วนรวมจึงจะเกิดขึ้น ฉะนั้นคำว่าเป็นจึงมาตรงกับว่าพอดี พอดีก็คือคำว่ามัชฌิมา มัชฌิมาก็คือสายกลาง ที่เราพบกันเสมอในคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ที่แปลว่าทางสายกลาง ตกลงว่านี่คือธรรมะในพระพุทธศาสนานั่นเอง ที่ว่าดำเนินชีวิตเป็นนั้น เราลองมามองดูตามหลักธรรม ดำเนินชีวิตคืออะไร ก็คือมรรค เป็นคือพอดี ก็คือมัชฌิมา มรรคก็คำเดียวกับปฏิปทา ฉะนั้นดำเนินชีวิตเป็นก็คือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง ทางสายกลางคือทางที่พอดี ทางที่พอดีก็คือทางดำเนินชีวิตที่พอดี ที่จะให้เกิดประโยชน์ที่ต้องการให้บรรลุจุดมุ่งหมาย ตกลงว่าไปไปมามา เรื่องการดำเนินชีวิตเป็น ก็คือเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางนี้เอง ถ้าใช้เวลาเป็นในแต่ละขณะแต่ละวันแล้ว เราจะได้กำไรชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้า เมื่อเราเจริญก้าวหน้า เป็นอย่างดีแล้ว ท่านว่าพรก็จะเกิดขึ้นมานั่นเอง นี่เป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวัน พุทโธโรยีคนรวยเพราะธรรม ดำเนินชีวิตดีมีแต่กำไร หนุ่มสหกรณ์นำมาบรรยายเผยแผ่